สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมพี่เหน่งติวสอบสายงานสาธารณสุขนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาฝึกทำในส่วนของแนวข้อสอบพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะครับก็ถือว่าเป็นอีก กฎหมายหนึ่งนะครับที่ ใช้ในการสอบนะครับในทั้งสายงาน นักวิชาการและรวมไปถึงสายงาน บริหารนะครับ ซึ่งในส่วนของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นะครับ ก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับมีทั้งสิ้น หกสิบ มาตรานะครับเก้าหมวดและก็อีกหนึ่งบทเฉพาะกาลนะครับในส่วนของการ ออกข้อสอบนะครับ โดยเฉพาะ พระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนี่นะครับก็สามารถออกได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของความจำความเข้าใจนะครับดังนั้นทุกท่านนะครับก็จะต้อง อ่านนะครับในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ต้องท่องตัวบท ต่างๆนะครับที่ สำคัญสำคัญนะครับ เพื่อที่จะ นำไปลงสนามสอบแล้วสามารถทำข้อสอบได้อย่าง มั่นใจนะครับซึ่งสองข้อนะครับที่ ผม หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฝึกทำในส่วนของคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของความจำนะครับนะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ให้ทุกท่านได้ฝึกทำกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งครับถามว่าข้อใดไม่ใช่หน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กไก่ราชการส่วนภูมิภาคขอไข่รัฐวิสาหกิจคอควายองค์การมหาชนงองูองค์กรเอกชนนะครับ ข้อใดไม่ใช่หน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดกไก่ราชการส่วนภูมิภาค ขอไข่รัฐวิสาหกิจคอควายองค์การมหาชนงองูองค์กรเอกชนนะครับลองฝึกทำกันนะครับ ผมเฉลยแล้วกันนะครับเฉลยข้อนี้ตอบงองูครับ งองูก็คือ องค์กรเอกชนนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับเขายกมานะครับเขายกในส่วนของคำนิยามของคำว่าหน่วยงานของรัฐนะครับตามมาตราสี่ของพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่ง ในมาตราสี่ของพรบนี้นะครับเขา กล่าวว่าหน่วยงานของรัฐนะครับหมายความว่าราชการส่วน กลางนะครับ ราชการส่วนภูมิภาค ราชการ ส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์กรองค์การมหาชน และหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ ก็จะเห็นว่าหน่วยงานของรัฐนะครับ หมายถึงราชการส่วนกลาง หมายถึงราชการส่วนภูมิภาค หมายถึงราชการส่วนท้องถิ่น และรวมไปถึงรัฐวิสาหกิจ และรวมไปถึง องค์การมหาชนนะครับ เรามาดู ข้อสอบนะครับที่ ผมถามเมื่อกี้นะครับ กอไก่นะครับ ราชการส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ข้อนี้ก็ถูกนะครับ รัฐวิสาหกิจก็ใช่นะครับ รัฐวิสาหกิจก็เป็นหน่วยงานของรัฐตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเช่นกันนะครับ คอควาย องค์การมหาชน องค์การมหาชนก็ใช่นะครับ ก็เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเช่นกัน ข้อที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ก็คือองค์กรเอกชนนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบงองูครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็เป็นในลักษณะของความจำเช่นกัน นะครับ ข้อสอบเขาถามว่ามาตราใด ของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ให้อำนาจรัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ มีอำนาจประกาศกำหนดชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายและโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ กอไก่ มาตราห้า ขอไข่มาตราหก คอควายมาตราเจ็ด งองูมาตราแปดนะครับ ข้อสอบเนี่ยก็จะถามประมาณนี้นะครับ บางครั้งก็จะถามในลักษณะของท่องจำเลย ดังนั้น ถ้าใครไม่ได้ไม่ได้ ท่องในส่วนของ แต่ละมาตราว่ากล่าวถึง เรื่องอะไรบ้าง เวลาไปเจอข้อสอบในลักษณะแบบนี้ก็ อาจจะพลาดคะแนนข้อสอบในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็ ลองฝึกตอบกันดูครับว่าลองฝึกตอบกันดูนะครับว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรนะครับ มาตราใดนะครับของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ให้อำนาจรัฐมนตรีนะครับ โดยคำแนะนำของคณะกรรมการมีอำนาจประกาศกำหนดชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตราย และโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ผมเฉลยแล้วกันนะครับ ตอบ ขอไข่ครับ ขอไข่ก็คือมาตราหกนะครับ ซึ่ง มาตราหกเนี่ยนะครับของพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเขา กล่าวว่าเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อนะครับ ให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการมีอำนาจประกาศกำหนดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายและโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง สอง ช่องทางเข้าออก แห่งใดในราชอาณาจักร เพื่อให้เป็นด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและ ยกเลิกด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ สาม การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับก็จะเห็นว่า ในส่วนของข้อนี้นะครับที่เขาถามว่ามาตราใด ของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ให้อำนาจ รัฐมนตรีนะครับโดยคำแนะนำของคณะกรรมการมีอำนาจประกาศกำหนดชื่อและอาการ สำคัญของโรคติดต่ออันตรายและโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง นะครับ ข้อนี้ก็ตอบ มาตราหกนะครับ เพราะว่ามาตราหกเนี่ยนะครับ เป็นมาตราที่เขาให้อำนาจนะครับในส่วนของรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีในที่นี้คือรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ คณะกรรมการในที่นี้ก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ มาตราหกนะให้อำนาจในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อ แห่งชาติมีอำนาจประกาศนะครับกำหนด ข้อหนึ่งเนี่ย มีอำนาจในการประกาศกำหนดชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายและโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ข้อสองก็คือมีอำนาจในการประกาศกำหนดช่องทางเข้าออกนะครับ แห่งใดในราชอาณาจักรให้เป็นด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและยกเลิกด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและก็ มีอำนาจในการ ประกาศกำหนดในเรื่องของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ ข้อนี้นะครับก็ตอบ มาตรา หกข้อขอไข่นะครับก็จะเห็นนะครับว่า ข้อสอบสองข้อแนวข้อสอบสองข้อที่ผมให้ทุกท่านได้ฝึกทำก็จะเป็นในลักษณะของความจำอาจจะยกตัวบทกฎหมายมาอาจจะสอบถามมาตรา ที่เกี่ยวข้องตามพรบต่างๆนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับคำถาม ที่เขาถามอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับว่า ให้ไป ฝึก ท่องนะครับในส่วนของตัวบทกฎหมายให้เข้าใจโดยละเอียดนะครับเพราะว่า ถ้าเรา อ่านนะครับในส่วนของตัวบทกฎหมายโดยละเอียดแล้วจนเข้าใจสามารถท่อง ตัวบทกฎหมายต่างๆที่สำคัญ เชื่อแน่นอนนะครับว่าเวลาเราไปทำข้อสอบในสนามสอบเราจะสามารถ ทำ ข้อสอบข้อนั้นได้แน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันคลิปหน้าในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับผม